อ่าบอย รู้ไหมว่าหมู่บ้านหัวหินนี่เทมาเทไปบ้านหรือ
ไม่รู้เลยครับ เป็นเรื่องใหม่มาก
อ่า เดี๋ยวบังพาไปเลยตำผุนเลยแกยีเหล่าเรื่องหัวหินให้ฟัง
ตามไปเลยครับ
ครับตำผุน
อ่า
เออถ้ามีตีประวัติหมู่บ้านหัวหินนี่ที่เขาเรียกว่าหัวหินหมู่บ้านหัวหินความเป็นมาเป็นไปพันผือเล่าให้ฟังที
เป็นแหลมบาน ก็อยากบานว่าหิน มาแหลมบาน เป็นหมู่ที่หนึ่งของอำเภอละหูตรงนี้ตำบลละหูหมู่บ้านเรก
บ้านเล็กเลยเนาะ
หมู่บ้านเรกเลย กำนันสมัยนั้นนั้นกำนันเมสวะอาหาดาดเนี่ยก็
นายพันแม่ไหมก็อย่างไร
เออนายพันแม่
เออ
นายพันแม่ก็ยังนายพัน
อ่า อ่า
ก็
โดยที่เขาได้อย่างนายพัน
ก็ไม่เข้าใจสิก็ได้เหยียกนายพันตามใจแค่ไหนแค่หนูว่าพันกรัม
อืม
มาเปลี่ยน ยุคหลัง นี่เป็นว่ากำนันคาโนนายพันเป็น
นายพันแม่นี่เป็นกำนัน
เป็นกำนัน
เป็นกำนันแสดงว่ากำนันสองคนเลยเนาะบ้านเราหัวหินนี่เนาะ
ไม่ใช่สองคนซากก้อนแต่นั้นเราก็ไม่รู้ที่
อ่า
ต่อมาบนนั้นเนี่ยบ้านคนโยตามริมเล่หรอกตามบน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 นี่ไม่มีบ้านคน มีแต่ปลาปลาเสือปลาหมูเทือนปลาสัตว์ไรแล้วก็ คนหาไข่เต้าหรอกเลยมาถอดเฮ ก็ก็ใช่เฮถ้าว่าที่เอากุ้งนั้นเอาทรายไปชาร์จพอกุ้งเต้นดังบูริมหาดก็ถอด ถอดจนว่าสู้เตยาวนั้นที่ไม่รอดกู กะคอกิ้วก็ทับจากคอกิ้ว พอว่าน้ำขึ้นถอด เดินไปหาดชาหมากแต่ว่านั้นแล้วไม่ใช่ค่ายเคยอะไรสมัยนั้นมันมีโจรสลัด
อืม
ครั้งแรกคือบ้านว่าหินและโจรสลัดในประเทศไทยครั้งแรก
อืม
และกาเขาออกไปปล้นก็เรียกว่าโลกผากเรือสามลัก
อืม